อากาศหนาวเริ่มมาเยือนแล้วจ้ะที่รักจ๋าเธอดูนี่สินี่คือเกล็ดน้ำค้างแข็งนะจ๊ะที่รักเวลาเจสซี่พูดก็มีความเหนื่อย <laughs> แต่ว่าอยากเอาบรรยากาศมาให้เธอชมที่รักของเจสซี่จ๋าว่าอยู่เมืองนอกเมืองนานั้น ต้องสู้รบกับอากาศขนาดไหน นี่เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าแล้วนะจ๊ะ เธอดูมีแสงแดดออกมารำไรไม่ใช่รำไรนะ อากาศดีมากๆ เธอดูสิจ๊ะ แดดออกมากแต่ว่า อากาศช่วงนี้ติดลบแล้วนะจ๊ะที่รักของเจสซี่จ๋า เกล็ดน้ำค้างก็จะแข็งเป็นน้ำแข็งอย่างนี้เลย เธอดูนี่สิ โอ้ยฉันลงทุนถอดถุงมือมา หาบรรยากาศดีๆมาให้เธอชมนะเดี๋ยวจะเด็ดให้ดูนะ เธอเห็นไหม เป็นแบบนี้เลยที่รักจ๋าน้ำแข็งแข็งเกาะบนยอดหญ้าโอ้ยบ้านเราเขาก็เรียกว่าแม่คะนิ้งนั่นแหละ อันนี้ไม่น่าจะเป็นแม่คะนิ้งแล้วนะจ๊ะที่รักจ๋า มันอาจจะเป็น คุณย่าคุณตาคุณยายคะนิ้งแล้ว เพราะว่า สิบเอ็ดโมงแล้วก็ยังเป็นเกล็ดน้ำแข็งเอ้ยซูมให้ดูข้างบนนะ เธอดูนี่ โอ้ยหนาวนะจ๊ะหนาวนะจ๊ะ
ไปกันต่อไปกันต่อที่รักจ๋าฉันจะพาเธอข้ามสะพานแล้วก็ไปดูวิวภูเขาอีกลูกหนึ่งฝั่งตรงข้ามของภูเขาลูกนี้นะจ๊ะ ไปดูสิว่ามันจะสวยงามขนาดไหน โอ้บรรยากาศช่วงเช้านี้ก็อากาศแจ่มใสสดชื่น <laughs> แล้วก็นี่คือแม่น้ำสายเล็กๆที่ไหลผ่านหมู่บ้านของเจสซี่นะคะนำความอุดมสมบูรณ์มาสู่สวนแอปเปิลของบรรดาชาวบ้านเกษตรกรแถวนี้นะจ๊ะ นี่ไงจ๊ะที่รักจ๋ามีรางรถไฟด้วยนะ เดินทางไปซื้อมะละกออ่าบรรดาอาหารไทยก็ขึ้นรถไฟสายนี้ได้เลยจ้ะ รวมๆแล้ววิวบรรยากาศของที่นี่ก็เป็นวิวบรรยากาศที่หลายคนใฝ่ฝันอยากจะมาเจอ ถ้าเธอเดินทางมาไม่ได้นะจ๊ะ โอ้ยซุ้มเสียงก็จะเป็นแบบนี้ ก็ไม่ต้องเสียใจอะไรไป เจ๊สีได้เก็บบรรยากาศพวกนี้มาฝากพวกเธอแล้ว ชมกันให้อิ่ม สูดอากาศจินตนาการไปเลยจ้า
เป็นไงบ้างจ๊ะที่รักของเจสซี่หลังจากที่พาพวกเธอชมแม่คะนิ้งน้ำค้างแข็งกันไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้เจสซี่ก็เดินทางถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ ก็รู้สึกว่าปั่นจักรยานเหนื่อยหอบนิดหน่อยไม่เป็นไร เรามีน้ำให้ดื่มฟรีจากก๊อกที่บ้านนะคะ แล้วก็วันนี้เจสซี่ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนขอขอบพระคุณความกรุณาของทุกท่านมากๆเลย ที่รับชมคลิปของเจสซี่จนถึงช่วงท้ายคลิปในวันนี้นะคะ ยังไงก็แล้วแต่ขอให้แฟนเพจทุกคนของเจสซี่มีความสุขแล้วก็ให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการทำเพจ หรือใครที่ไม่ทำเพจนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีวันที่ดี แล้วก็วันนี้เจสซี่ขออนุญาตพักเหนื่อยสักครู่หนึ่งแล้วก็จะเตรียมตัวไปทำงานนะคะ บ๊ายบาย รักนะเธอจ๋า สวัสดีค่ะ